สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาพบมาพ้อกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เอามาให้เบิ่งสามแบบสามแอดคือเก่าล่ะค่ะคลิปนี้ ขอมา ขอให้มาว่าซั่นใบนี้เพิ่นบอกว่าขอให้มาว่าซั่นเป็นเลขเอ่อสี่หางมาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อจ้ะ ตามสถิติที่ผ่านมานี่ก็งวดที่แล้วนี่เข้า ศูนย์สามสามศูนย์เนาะค่ะเนาะเข้าโตกลับนี่ค่ะขยายให้เบิ่งงวดก่อนนี่เข้าบนงวดก่อนนั้นเข้าล่างงวดนี้ให้มาหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งเก้ากับหนึ่งเจ็ดนี่ก็ไปตรงกับแอดแพนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นแนวทางสื่อสลากเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล ต่อไปเป็นของแอดคนคอหวยชุดสามตัวค่ะพี่น้องค่ะแอดคนคอหวยงวดที่แล้วนี่ก็เขาเนาะค่ะเนาะเขาสามศูนย์ตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่างวดชุดสามตัวบนนี่รุดเนาะค่ะเด็กสามตัวนี่มันก็เขายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะเด็กที่เพิ่นให้มางวดนี้จะเป็นสองหกเจ็ดสี่หกเจ็ดห้าหกเจ็ดสี่หกหนึ่งสองหกหนึ่งแล้วก็ห้าหกหนึ่งสี่หาหนึ่งสองหาหนึ่งเจ็ดหาหนึ่งแล้วก็ห้าหาหนึ่งเลขสองตัวก็สิมีหกเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็หาหนึ่งเลขเป็นเลขสามตัวสิก็สิมีหลายหางเนาะค่ะเนาะเลขเปลี่ยนเปลี่ยนหลักร้อยหลักร้อยของเพิ่นนี่ใส่สี่ใส่สองแล้วก็ใส่ห้าถ้าเป็นสองตัวบนก็สิเป็นหกเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็หาหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นเลขสามหางสำหรับบนเนาะค่ะเนาะขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดด้วยค่ะเด้อต่อไปเป็นของแอดคูเมืองค่ะพี่น้องค่ะแอดคูเมืองนี่เลขสองตัวนี่สิให้มาสองใบค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่เขาสามศูนย์ใบหนึ่งแล้วก็เป็นเลขสองตัวอ่าสองหางนี่ก็สิมีอีกใบหนึ่งแต่ว่าเพิ่นให้หลายหางค่ะพี่น้องค่ะสำหรับชุดตัดเพชรเพิ่นนี่สิให้มาสองใบเนาะค่ะเนาะสามหากับเจ็ดสามค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเสียลงชุดเต็มให้เพื่อนของเพื่อนให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเมเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ